อาจจะ อุ้ยนี่ไงปลาไอ้ตานี่ปลาช่อน ปลาช่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟอร์ดจะไปบ้านอยู่พี่แพรรี่
นี่ ปลาช่อน อะไรนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับบ้านอยู่ครับเพราะว่าไปหายายที่บ้าน
เออดีแล้ว ไม่แต่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเอาไปปล่อยบ่อเราไป
เอาจริงๆไหมปลาช่อนก็ไม่
เดี๋ยวช่องก็ไปอีก <laughs> นี่มาจับไปจับเอาไปบ่อเราดีกว่า หรือจับลงนี่ก็ได้สงสารมัน
อุ้ยบรรยากาศเอ้าตรงสระนี้ก็ได้เหรอพี่แพรรี่
ได้ก็หมดเลยทั้งหมดนี้เลยหนูยาวไปถึงตรงนู้นนะ
อ๋อ โคตรยาวอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวสระนี้ไม่ได้เอาไว้สระนี้เดี๋ยวกบ
อ๋อถมเหรอ
เพราะว่าจะเอาไว้ทำคอกม้าให้ไอโว้มันอยู่
โอ้ดีเว้ย ดีว่ะ
เอามันมาอยู่ตรงนี้เอามันมาอยู่ด้วยนี่
ก็เลย เอาพี่ตาก็ไลฟ์เหรอ
ตัวใหญ่เห็นปะ
โอ้โห นี่ใหญ่แล้วเหรอ
เออ
สวัสดีพี่ตา
ตัวใหญ่โอ้สวัสดีครับ
อุ้ยทำไมแกดูดีขึ้นวะพี่แพรรี่
เอ็ด ไป ฮะ
ทำไมแกดูดีขึ้นวะแกไปทำอะไรมา
ก็มันใฝ่ดีไง แต่ก่อนมันใฝ่ไม่ดีมันก็ดูไม่ดีตอนนี้
เออทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่ตา
มันเริ่มใฝ่ มันก็เหมือนคนบางคนแหละแล้วพอบางคนพอใฝ่ดีก็ดูดีขึ้น
อุ้ย อุ้ย
พอใฝ่ต่ำก็ดูไม่ค่อยจะดี
ใครก่อน
เอาฟอร์ดโทรมาเหรอนะ
ใช่ครับพี่ตะมันเป็นเรื่องของคนสองคนครับพี่
เอาเหรอ
เออ
อ๋อ
ไปเดินไป ระวังหาทางไปหาทางลง
หยอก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 
รองเท้าก็กิน
ไปอยู่ให้กำลังใจยายยายจะได้มีกำลังใจแล้วอย่าลืมฝากซื้อช่อดอกไม้อะกระเช้าดอกไม้อันนึงทำให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาเอาตังค์
ได้ครับเดี๋ยวจะออกไปซื้อวันนี้แหละ
เออแล้วก็กระเช้าดอกไม้
จันจะไปเยี่ยมยายไหม
ก็เดี๋ยวดูว่า
เสร็จงานไหมล่ะ
เออเดี๋ยวลองดูว่าเสร็จงานมากับฟอร์ดก่อนอะไรก่อนถ้าไม่ได้ติดอะไร ก็จะลงไป
ก็ นัดฟอร์ดไปวันที่20
ใช่ฟอร์ดเดี๋ยวฟอร์ดขึ้นไป
แต่ยายก็เดี๋ยวก็ดีแล้วแหละอาการดีแล้ว
เดี๋ยวฟอร์ดขึ้นไปวันที่20
ไม่ฟอร์ดจะไปกทมหรือจะมาที่จันทร์อ่ะ
ทำแล้ว มันก็ต้องไปกทมสิเพราะมันเส้นมันไปทางนู้นบุรีรัมย์ไปทางนู้น มาจันทร์เนี่ยไอ้ตาก็ไม่ตื่นแล้ว
เอาพี่ตะไม่รู้เรื่องเลยนะพี่ตะเนี่ย
ทุกคนมาช่วยดำนาหน่อย ทุกคนมาช่วยดำนาหน่อยค่ะเหมาะกับการดำนามากตอนนี้
แล้วจันมายังไง
ก็เดินมาสิมึงคิดกูเหาะมาเหรอ
ว้า
จะรู้ทำแล้วเหรอ
ทำไมโหดแท้
โดยตะ โดยตะโดยตะ
เฮ้ยแกดูดีขึ้นเนาะ
มันใฝ่ดีมันก็ดูดี
เออแกตัดผมแล้วดูดีขึ้นเว้ย
เออ แต่ก่อนมันไม่ใฝ่ดีไง
เออนะไปติดอะไรมาก็ไม่รู้นะ
<laughs> ติดเดียวที่มันติดได้แค่นั้นแหละสภาพแบบนั้นอะ
แต่เราก็ติดมาเหมือนกันนะติดเธอ
เหรอ เหรอ
เออ
เหรอ
เออ น่ารัก
ติดเธอเข้ามา ฮะ
น่ารัก
อะไร
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะอยากเห็นหน้าจังไม่ได้เห็นนานละ
เห็นหน้าไม่ได้ตอนนี้สภาพไม่พร้อมเลยตากแดดทั้งวันเลยมาดูเขาทำนู้นทำนี่
แบบไหนก็รักเหมือนเดิมนั่นแหละขอดูหน่อยวะ
เฮ้ย บอบอ
<laughs> ขอเบิ้งเน่
บอบอบอให้เบิง
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันวันที่20นะครับ
โอเค
เดี๋ยวฟอร์ดจะไป
ได้
รอที่ห้องถ้าฟอร์ดไปถึงก่อน
ได้เลยเดี๋ยวก็เราถ่ายรายการวันไหนนะ
โอเค 22
22
21
อ๋อแต่ว่าอ๋อ21ของเราไปช่อง5ก่อนใช่ไหม
ไปของ
อ่า
ของผู้การแต้มใช่ไหม
ผู้การแต้ม
โอเคโอเค
โอเคได้
ก็ไปด้วยกัน ไปด้วยกันนี่แหละได้ฟอร์ดไปเที่ยวด้วย แล้วก็วันที่22ค่อยไปรายการพี่โต๊ะหนูแหม่ม
ได้ครับ รับทราบ
แต่อันนี้เธอไม่อยู่แล้วนะห้องเธออะที่ว่าจะเก็บไว้ให้
เอาทำไมอ่ะ
เอาแมคโครเขารื้อไปหายเสียดายมากเลย
ตีแรงมากคือ
อุตส่าห์บอกเขาแล้วว่าจะ เนี่ยขอบ้านหลังนี้ไว้นะเพราะว่าจะให้แฟนอยู่แมคโครเขาฟัง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนอนไก่โบก็ได้
เออคอกม้าเหรอเป็นคนเลี้ยงม้าเหรอ
ถ้าเขาจะทำห้องม้าแบบหรูๆเลยไม่ใช่เหรอครับ
เป็นบุรุษผู้เลี้ยงม้าเหรอ
ใช่จะเป็นคนเลี้ยงม้าเพราะว่า
เป็นแม่ทัพประกรณ์เหรอ
จะเป็นคนเลี้ยงม้าเพราะว่าเธอชอบ ขี่ม้าถ้าเธอชอบขี่ม้าเธอก็ชอบขี่เราด้วยเพราะเราเป็นคนเลี้ยงม้า
เออ ไม่ ไม่ได้ชอบขี่ม้าจ้า
นะ เออแล้วชอบขี่เราไหม
เนี่ยเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวช่องก็ไป เออ
เออ ช่วยค่าขนเขาบอกพี่แพรรี่เขาบอกว่าช่วยค่านมผงลูกหนู300ได้ไหมคะ หนูไม่ได้กิน
เออทีหลังอย่าเสือกมีลูกนะ ถ้าไม่มีปัญญาอืม
หนู
อืม
นมที่วัดไม่มีให้
ไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกอย่าเสือกมีลูกนะอย่าเสือกมีลูกให้มันลำบากชาวบ้านเขา เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนถ้าจะมีลูกอ่ะ
อุ๊ยชื่อเดียวกันกับพี่แพรรี่เลยหรือเปล่าวะ ทุกพัน
มันเป็นมิจฉาชีพมันมีตลอดแหละพวกเนี้ยมันไปทุกช่อง
แต่ฟอเคยโอนให้นะตอนนั้นอ่ะ
มันเป็นมิจฉาชีพ
ฟอสงสารอ่ะฟอก็เลยโอนให้ไปค่ะ
เออก็นั่นแหละเสร็จมิจฉาชีพไป
ตอนแรกอ่ะฟอสงสารฟอก็โอน 3,000
นั่นแหละมิจฉาชีพมิจฉาชีพมันชอบ
ฟอก็เลยเอ๊ะทำไม
นั่นแหละคนแบบเธอนั่นแหละมันชอบ
ไม่ฟอไม่รู้ไง ฟอก็โอนไปสาม
มันชอบนะคนแบบประกรณ์เนี่ยมิ
ฟอสงสารเขา
คนแบบประกรณ์เนี่ยมิจฉาชีพแบบมิจฉาชีพยิ้มเลยอ่ะ
ไม่คือเรียวอันนี้ฟอพูดจริงๆฟอแบบสงสารเขาฟอก็เลยเอ้าทำไมมันมีมาอีกวะ
มันสงสารทำไมมิจฉาชีพมันรู้ว่าคนไทยขี้สงสารแบบนี้แหละมันก็เลยเอาจุดอ่อนของคนน่ะมาหากิน
โอ้ ย อืมจบเลย
ลองคิดดูว่าถ้า300คนโอนให้มัน10คนน่ะ
เออว่ะ
3,000แล้วมันไม่ต้องทำงานอะไรเลยในขณะที่ชาวบ้านคนอื่นเขาลำบากลำบน แต่มันไม่ต้องลำบากอะไรเลยอย่างเงี้ยมันแฟร์ปะล่ะคนเรา
ตอนแรกผมไม่กล้าบอกหรอกเดี๋ยวพี่แพรรี่ด่า
ด่าแน่นอนถ้าบอกอ่ะ
<laughs> ก็เลยแบบเออว่ะไม่บอกดีกว่าแต่พอบอกเขาไปแล้วนะบอกว่าผมมีแค่นี้นะคะถ้าผมมีเยอะเดี๋ยวผมให้เยอะผมก็บอกไปแบบนี้ จบเลยโดนไปเลยสาม
ไอ้มะเฮ้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
แค่นี้แหละโอเค
ได้ครับ
บายบายจุ๊บจุ๊บ เออ
นี่